สวัสดีครับ MoonLight Blade Mobile คลิปนี้เดี๋ยวจะพา ไปดูวิธีการลงดัน ราชันกระเรียนแดนคมดาบแบบยากนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ด่านที่สี่ ราชันกระเรียน ก็ บอสก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ skill นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าคร่าวๆ skill เป็นอะไรบ้าง ตัวแรกเป็น skill สายฟ้า ก็ใน phase แรกเลยก็จะเป็นสายฟ้าลงมาต่อเนื่องสามครั้งนะตัวนี้ต้อง กลิ้งออกนะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลานะ ก็อย่าไปเคลื่อนที่ทับกันนะเพราะว่าจะเป็นวงม่วงๆออกมาเนาะก็น่าจะเคยเจอกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวนี้ สายฟ้าจะลงมาเร็วหน่อยแต่ว่าถ้าเคลื่อนที่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นเส้นตรงนะเออก็จะหลบได้อยู่นะ skill ที่สอง เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ รอบวงรอบตัวเลยนะเป็นวงกว้าง ห้าวินาทีตัวนี้จะต้องกระโดดหลบ โอเคตัวนี้ตัวที่สาม เป็น skill ที่จะทำเครื่องหมายอัศนีแล้วก็เพลิงใส่ผู้เล่น หกถึงแปด คน ตามเลือดนะถ้าเลือดน้อยก็จะเครื่องหมายก็จะเยอะ ถ้าเกิดว่าทำการลบเครื่องหมายไม่ทันเนี่ย ก็จะทำ damage ถึงตายเลยนะครับ ตายคู่ด้วยนะไม่ได้ตายคนเดียวด้วยนะ การจะลบเครื่องหมายนี้ก็จะต้องให้คนที่มีเครื่องหมายอัศนีและเพลิงเข้าไปในเสามังกร เสาเดียวกันเพื่อล้างสถานะนะปกติจะเป็น ตัวที่เหมือนกันเข้าไปด้วยกันเนาะแต่ว่าตัวนี้ จะต้องเป็นอัศนีกับเพลิงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ต่างกัน เข้าไปในเสาเดียวกันนะครับ ตัวนี้ เมื่อบอสชาร์จสามวิ จะปล่อยความเสียหายแก่ผู้เล่นจำนวนมากเป็นพื้นที่ทรงพัด ด้านหน้านะตัวนี้ก็กลิ้งหลบหรือว่าเดินหลบก็ได้ง่ายๆนะไม่ยากตัวนี้แต่ว่ามันจะมีอีก skill หนึ่งที่ไม่ได้บอกในนี้ก็คือ เป็น skill คล้ายๆตัวนี้ คล้ายๆ skill ที่สองแต่ว่าจะเป็น เป็นแบบเป็น skill สีม่วงสามารถกดกดบล็อกได้นะกดบล็อกเพื่อลดความเสียหายได้ ตัวนี้ skill เอ โอ อี มันจะมีสองแบบนะก็คือสีแดงต้องโดดสีม่วงกดบล็อกได้โอเคเดี๋ยวไปดูในดันกันว่า mechanic เป็นยังไงนะครับ จะผ่านได้ยังไงนะ พอเริ่มเปิดบอสมาก็ รอสายฟ้าเลยนะ อ่า ตีไปสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวสายฟ้าจะลงเป็น skill แรกนะ สายฟ้าลงแล้วแล้วก็จะตามมาด้วย skill เออหลบไม่ทันนะ เพราะว่า skill <laughs> skill เอ่อ พุ่งไม่ออก <laughs> เออ ก็เลยร่วงเลยนะ เป็นศพแรก ของรอบนี้นะเออ <laughs> จริงๆก็ต้องกดกิ้งออกแล้วก็เดินเอาก็ได้นะเดินเป็นเส้นตรงเอานะไม่ทับกับ วง skill ของคนอื่นนะก็รอดแล้วนะ
尔等无法承载这
เนี่ยวงมาปุ๊บกิ้งหนึ่งทีแล้วก็เดินตรงๆ
之怒。
ไปคนละทางกันนะกระจายกระจายกันก็จะรอด
以鹤羽为铁剑，以至柔破至刚，
โอเคตัวนี้ก็เป็น skill เอ
剑御剑法。
โอ อี ต้องโดดหลบหรือไม่งั้นก็ต้องโดดหลบแหละนะอืม แล้วก็ต้องรีบโดดด้วยนะเพราะว่า skill วงมาปุ๊บ skill เริ่มออก damage เลยเริ่มโดน damage เลยนะครับ ถ้าเกิดโดดช้าก็จะโดน damage ได้สายฟ้ามาอีกรอบหนึ่ง วิ่งอ่ะจังหวะนี้ บล็อก สายฟ้าเส้นที่สามได้นะ แล้วก็กด โต้กลับก็ได้นะอ่ะตัวนี้ ตัวนี้เริ่มเป็นแบบจับคู่แล้วนะครับ เหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเป็นการเริ่มจับคู่แล้ว
龙行克随，
อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ไม่มีบอกเป็น
天地双击。
skill ที่กดบล็อกได้เนาะ เออ skill สีม่วง ที่ ไม่มีอธิบายในสี่ skill นะ
龙气幽冥，静聚无声，
skill นี้ก็ไม่มีบอกนะเป็น skill
化魂为刃，
เหมือน
尔等受死。
ดูดเข้ามา ปั๊บจับคู่แล้ว ปุ๊บนี่ก็ต้องนัดกันดีๆนิดนึงนะ ต้องเป็นการนัดแนะกันดีๆเนาะอ่าเนี่ยจะเป็น skill ที่ต้องกดบล็อก หรือไม่ก็ออกนอกวงนะเพราะว่าตัวนี้เป็นวงที่แบบ ไม่กว้างมาก พวกโจมตีระยะไกลหรือว่า sup สามารถหลบออกจากวงได้
龙气幽冥，
skill ดูด
静聚无声，化魂为刃，尔等受死！
จับคู่ โอเคตอนนี้ไม่โดน ไม่โดนก็ตีบอสต่อฮะ
龙行克随，
เป็น skill
天地双击。
กดบล็อกได้ เสา
龙气幽冥，
ดูด
静聚无声，化魂为刃，尔等受死！
อ่า อ่าจับคู่แล้วนะ ก็มีจังหวะมั่วๆกันนิดนึงนะถ้าเกิดว่า คู่ไม่ลงตัวสำหรับฝั่งผมอย่างถ้าเกิดว่ามีคนมาสามคนเนี้ยเออมันก็จะมีเศษคนหนึ่ง ก็ต้องจับคู่ดีๆนะ
雷乃苍天之兵也，苍天怒而雷龙现。
มาแล้วจับคู่ เออ อ่ะไม่มีคู่ เออนู่นน่ะคู่อยู่นู่นน่ะคนละเสา
剑如流星，鹤舞双灵。
อ่ะเนี่ยเป็นการนัดกันที่ ไม่ดีนะครับเนี่ยไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเนาะเออ ก็รอเขาชุบเอาแล้วกันนะมีตายอยู่คนเดียวเลยนะ
龙气幽冥，静聚无声，化魂为刃，尔等受死！剑如流星，鹤舞双灵。
ตีนี้ เดี๋ยวรอบอส skill ก่อน โอเค ก็ยังดีครับมีตี้แบกอยู่
龙气幽冥，静聚无声，化魂为刃，尔等受死！
โอเค จับคู่ ว้า โอเค
剑如流星，
เอ้าพี่เอสไม่นำมาสีฟ้า
เนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่ะเรียบร้อย
气幽冥，
ดูดปุ๊บ
静聚无声，
อีกสักพักหนึ่งก็จะจับคู่
化魂为刃，尔等受死！
โอเคจับคู่เรียบร้อย
剑如流星，鹤舞双灵。
อ่ะก็ น่าจะจบประมาณนี้นะ
龙气幽冥，
ดูด
静聚无声，化魂为刃，尔等受死！
เดี๋ยวจะมา จับคู่เรียบร้อย เออเออครับตอนแรกเมื่อกี้ยืนทับกัน นึกว่าได้บัฟ <laughs> นึกว่าโดนบัฟ <laughs> หลอนมากครับจังหวะนี้
剑如流星，克武双灵。
เห็นหัวนึกว่าตัวเองได้ ได้สัญลักษณ์นะเอออ่ะเรียบร้อยครับจบ เหนื่อยครับดันนี้ <laughs> โอเคก็ ห้าสิบนาทีนะครับ สำหรับดันนี้กว่าจะจบ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ